คุณรู้จักภาพก่อนและหลังพวกนี้ไหม ถ้าคุณเห็นภาพของมนุษย์ทั่วไปที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ1 ล้านปีที่แล้ว เทียบกับภาพของมนุษย์ทั่วไปในปัจจุบัน คุณจะต้องประหลาดใจ และนี่คือการแปลงโฉมโดยธรรมชาติ ย้อนกลับไปในสมัยก่อน มนุษย์สายพันธุ์แรกๆนั้นตัวเล็กมาก โดยมีแขนยาวและขาสั้น พวกเขาต้องการระบบย่อยอาหารขนาดใหญ่ เพื่อจัดการกับพืชทั้งหมดที่พวกเขากินเข้าไป และซี่โครงของพวกเขาก็กว้างมาก เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับอวัยวะในระบบย่อยอาหารทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์บางคนเริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศร้อน พวกเขาตัวแคบลง และมีขายาวเพื่อให้รู้สึกเย็นสบาย พวกเขาเริ่มกินเนื้อสัตว์และอาหารที่ย่อยเร็วอื่นๆ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาจมีระบบย่อยอาหารเล็กลง และใช้พลังงานมากขึ้น เพื่อรูปร่างที่สูงและสมองที่ใหญ่ และเมื่อมนุษย์แพร่กระจายไปในพื้นที่ที่เย็นกว่า พวกเขาก็พัฒนาลำตัวที่สั้นและกว้างเพื่อรักษาความอบอุ่นไว้ แต่พวกเขายังชอบกินเนื้อดิบและอาหารปรุงสุก ซึ่งสามารถจัดการได้ง่ายในระบบย่อยอาหารระยะสั้น ลองดูโครงกระดูกของเด็กโฮโมอิเร็กตัสวัย 8-9 ขวบจากแอฟริกาตะวันออก เขาสูง 161 เซนติเมตร และหนัก 48 กิโลกรัม ถ้าเขาโตขึ้น เขาน่าจะสูงได้เกือบ 185 เซนติเมตร รูปร่างผอมเพรียวของเขาเหมาะสำหรับสภาพแวดล้อมที่ร้อนและแห้ง และยังมีมนุษย์เนีแอนเดอร์ทัลซึ่งสูงประมาณ 164 เซนติเมตรเท่านั้น โดยเฉลี่ยพวกเขามีลำตัวสั้นและกว้าง ซึ่งเหมาะสำหรับการรับมือความหนาวเย็นในฤดูหนาว และแม้กระทั่งในยุคน้ำแข็ง อาหารขยะส่งผลเสียต่อฟันของเรา แต่คุณรู้ไหมว่าอาหารขยะทำให้ฟันซ้อและเกได้ด้วย ในสมัยก่อน บรรพบุรุษของเรามีฟันตรงและมีฟันคุด แต่อาหารแปรรูปและเทคโนโลยีในการกรอฟันทำให้กรามของเราหดเล็กลง และฟันของเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด ดังนั้น หากคุณต้องการหลีกเลี่ยงฟันซ้อนฟันเก ให้ทานอาหารแปรรูปให้น้อยลง เมื่อมนุษย์กระจายตัวและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พวกเขาก็เปลี่ยนรูปร่างเพื่อความอยู่รอด และเมื่ออาหารเปลี่ยนไปร่างกายก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน มนุษย์ยุคแรกมีความ active มาก โดยมีกระดูกที่หนาและแข็งแรงกว่าพวกเราทุกวันนี้ ปัจจุบันเรามีกระดูกที่เพรียวบางและอ่อนแอลง เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่ต้องใช้แรงน้อยลง ใช่ มันดีมากที่เห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนเมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์สมัยก่อนนั้นเจ๋ง แต่ตอนนี้พวกเขาอาจจะเจ๋งกว่านั้นอีก คุณอาจจะไม่รู้ แต่กระดูกของคุณเป็นเหมือนซูเปอร์โมเดล มันออกแบบมาให้ใช้ตลอดเวลา และยังดูดีอีกด้วย ลองเดาซิว่าอะไรแข็งแกร่งกว่ามัน ฟันของคุณ เมื่อคุณกัดฟัน คุณสร้างแรงกัดได้มากถึง 5,600 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นั่นเป็นพลังการกัดที่รุนแรง และเมื่อพูดถึงกระดูก คุณรู้ไหมว่ามันประกอบไปด้วยน้ำ ใช่แล้ว ประมาณ 25% ของมวลกระดูกของคุณคือน้ำจริงๆ และนี่คือความรู้อีกข้อหนึ่ง ตาของคุณเหมือนกับเครื่องยนต์ของรถ มันต้องการของเหลวเพื่อให้ทำงานได้อย่างเหมาะสม เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันเครื่อง เมื่อคุณกระพริบตามากถึง 20,000 ครั้งต่อวัน มันก็เหมือนคุณล้างกระจกหน้ารถเลย คุณเคยหน้าแดงแล้วรู้สึกว่าแก้มของคุณแดงหรือเปล่า เยื่อบุกระเพาะของคุณก็แดงได้เหมือนกัน เมื่อคุณหน้าแดงจะมีการไหลเวียนของเลือดในร่างกายเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมถึงเยื่อบุกระเพาะอาหารด้วย มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะมีหลอดเลือดมากมาย และเมื่อมีเลือดมากกว่าปกติ มันก็เป็นสีแดง เราทุกคนรู้ดีว่าพลาสติกไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม แต่คุณรู้ไหมว่าเราสามารถย่อยมันได้ในปริมาณเล็กน้อย แต่ระบบย่อยอาหารของเราจัดการกับหญ้าไม่ได้ สัตว์กินหญ้ามีฟันพิเศษและกระเพาะหลายอันเพื่อย่อยใบไม้และหญ้าดิบ ในขณะที่เรามีกระเพาะแค่อันเดียว เรามีกล้ามเนื้อที่เร็วเป็นพิเศษ2มัดที่ควบคุมการปิดเปลือกตา จริงๆแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อที่เร็วที่สุดในร่างกายของเรา และมันจะปิดตาของเราภายในเวลาเพียง 0.1 วินาทีเมื่อถูกกระตุ้น เรายังไม่รู้ว่าทำไมเราถึงกระพริบตา แต่เรารู้ว่าผู้หญิงกระพริบตาบ่อยกว่าผู้ชาย แล้วเรามักจะกระพริบตาพร้อมกันเมื่อดูหนังกับเพื่อนๆ มันอาจเป็นเรื่องประหลาดของมนุษย์เรา คุณจับมือคนอื่นแรงๆและคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะการเข้าฟิตเนสหรอ นิ้วก้อยของคุณต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญตัวจริง ไม่ได้พูดเล่น คุณเชื่อไหม นิ้วก้อยทำให้หมัดแข็งแรง แล้วรับผิดชอบต่อความแข็งแรงของมือถึง 50% ใครจะคิดว่านิ้วที่เล็กที่สุดก็มีพลังได้มากขนาดนี้ นิ้วเท้าเปรียบเสมือนส่วนเล็กๆที่รองรับน้ำหนักตัวของคุณเกือบครึ่งหนึ่ง และอย่าเชื่อคนที่บอกว่าคุณไม่ได้ต้องการมันด้วยซ้ำ เพราะนิ้วเท้าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการก้าวเดิน และทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้ สีผมของเราอธิบายได้ง่ายๆด้วยยีน คนที่มีผมสีแดงตามธรรมชาติมีไม่เกิน 2% ตามมาด้วยผมบลอนด์ประมาณ 3% และเฉดสีน้ำตาลทุกเฉดมีประมาณ 11% เท่านั้น คนส่วนใหญ่มีผมสีดำ รวมถึงสีน้ำตาลเข้มมากๆด้วย ใครจะรู้ว่าเล็บมีความสามารถลับๆอยู่ นอกจากจะช่วยเราหยิบของเล็กๆน้อยๆและลอกสติกเกอร์ มันยังมีโครงสร้างในการวัดแรงกด เราจึงรู้ว่าเราควรถือของแน่นขนาดไหน ทำได้หลายอย่างจริงๆ ไปที่ราพันเซลกัน ไม่ใช่แค่ผมและเล็บของเราเท่านั้นที่งอกใหม่ได้ ตับของเราสามารถงอกใหม่ได้จากขนาดเดิมเพียง 51% กลับมาเป็นขนาดปกติ แต่อย่าไปทำลายมันมากเกินไป ไม่งั้นตับของคุณจะมีแผลเป็น คุณรู้ไหมว่าผิวหนังเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา มันคิดเป็นมากถึง 15% ของน้ำหนักตัวของเรา และถ้าคุณผลัดเซลล์ผิวหนังมากกว่าน้องแมวขนปุย ไม่ต้องกังวล มันเป็นเรื่องปกติ เราผลัดเซลล์ผิวหนังมากถึง 4 กิโลกรัมทุกปี น่าขยะแขยงแต่ก็น่าทึ่งอยู่นะ ใครจะคิดว่ามะเขือเทศมียีนมากกว่ามนุษย์ แต่ไม่ต้องกังวล จำนวนของยีนไม่สำคัญ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่มันทำงานร่วมกัน เลิกกังวลและ enjoy กับซอสมะเขือเทศบนพิซซ่าต่อไป ลองบีบจมูกในครั้งต่อไปที่คุณกินอาหาร และดูว่ารสชาติของมันหายไปมากแค่ไหน จริงๆ แล้ว จมูกมีส่วนรับผิดชอบในการรับรู้รสชาติถึง 75-95% ดังนั้น อย่ามองข้ามพลังของอวัยวะรับกลิ่นเหล่านี้ อย่าปล่อยให้ปากแห้งด้วย ไม่งั้นต่อมรับรสจะทำงานไม่ถูกต้อง น้ำลายกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีและเอนไซม์ที่จะสลายอาหารทันทีที่เข้าปาก ดังนั้นให้ดื่มน้ำเพื่อความอร่อยอย่างเต็มที่ ลืมเรื่องการแยกแยะกลิ่นที่เป็นหมื่นๆกลิ่นไปได้เลย การวิจัยเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่าเราแยกแยะกลิ่นต่างๆได้มากกว่าล้านล้านกลิ่น และไม่เพียงเท่านั้น กลิ่นยังทำให้เกิดความทรงจำที่ห่างไกลได้ด้วย ครั้งต่อไปที่คุณสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่คุ้นเคย นึกให้ดีๆว่ามันเชื่อมโยงกับกลิ่นอะไร เมื่อคุณงีบหลับ ประสาทรับกลิ่นของคุณจะหยุดทำงานไปด้วย ดังนั้น แม้ห้องของคุณจะมีกลิ่นเหมือนไฟเผาขยะ แต่คุณก็จะไม่ได้กลิ่นมัน ฝันดีเลยใช่ไหมล่ะ และเมื่อพูดถึงความฝัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งมันเป็นภาพขาวดำ แต่บางครั้งก็มีสีสันสดใสมาก ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับทีวีที่คุณดูตอนเป็นเด็ก ผมว่าปู่ย่าตายายของเราคงมีความฝันที่น่าเบื่อมากเลยล่ะ พูดถึงการฟังเสียงหัวใจกันบ้างดีกว่า มันไม่ใช่แค่เป็นคำเปรียบเปรยในการทำตามความฝัน แต่ยังทำให้คุณถูกจับโกหกได้ด้วย ใช่ หัวใจของคุณจะเริ่มเต้นแรงเหมือนยูเซนโบลต์เมื่อคุณกำลังโกหก โอเค เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ แม้คุณจะแปรงฟันอย่างหนัก และใช้น้ำยาบ้วนปากไม่เคยขาด ปากของคุณก็ยังเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรค ฟังดูแย่เลยใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล แบคทีเรียเหล่านี้ส่วนใหญ่ดีต่อเราจริงๆ และกำจัดสิ่งไม่ดีออกไป แต่เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมด จริงๆ แล้วสะดือเป็นจุดที่สกปรกที่สุดเป็นอันดับ2ในร่างกายของเรา ใช่ ผมรู้ ใครจะไปคิดล่ะ มันไม่มีประโยชน์แล้วหลังจากที่เราเกิดมา มันจึงกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสิ่งที่น่ารังเกียจ มีแบคทีเรียมากกว่า 2,300 สายพันธุ์อยู่ที่นั่น ดังนั้นได้เวลาดูแลสะดือของเราให้ดีๆหน่อยแล้ว